กลยุทธ์ที่ 28 ขึ้นบ้านชักบันได หมายความว่า ปกปิดซ่อนเร้นจุดอ่อนของตน หรือกระทำการอุบายลวงศัตรู ให้เดินเข้ามาสู่กับดักหลุมพรางที่ตนนั้น จงใจขุดขึ้นมาเพื่อหลอกล่อฝ่ายศัตรู กลยุทธ์นี้ เล่ากีเป็นผู้ช่วงใช้ และมีชัยชนะเหนือขงเบ้ง กล่าวคือ เล่ากีเป็นบุตรชายคนโตของเล่าเปียว แต่ถูกข่มเหงกีดกันจากชัวฮูหยิน และแม่ทัพชัวมอ ผู้กุมอำนาจในแคว้นเกงจิ๋ว ทำให้คุณชายใหญ่เล่ากีนั้น ที่สุขภาพไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตของตนเอง จนเมื่อมาพบกับเล่าปี และได้เห็นถึงปัญญาของขงเบ้ง ก็เลยอยากจะขอคำแนะนำจากกุนซือของขงเบ้ง แต่ขงเบ้งนั้นก็ไม่อยากมีปัญหายุ่งยาก จึงตอบปฏิเสธไป แต่เล่ากีก็ไม่ละทิ้งความพยายามของตนเอง โดยการลวงขงเบ้งให้ขึ้นไปบนคฤหาสน์ของตน เพื่อพูดคุยกัน แต่เล่ากีนั้นก็ส่งคนของตนให้นำบันไดออกทำให้เล่ากีและขงเบ้งต้องติดอยู่บนชั้นบนของคฤหาสน์นั้น โดยเล่ากีก็ขอร้องแก้มบังคับขงเบ้งว่าหากขงเบ้งไม่ช่วยเหลือตน เราทั้งสองคนนี้ก็จะติดอยู่บนนั้นตลอดไป จนขงเบ้งจนใจจึงให้คำแนะนำแก่เล่ากีว่าให้ย้ายไปที่เมืองกังแฮเสีย เพื่อหลีกห่างอำนาจของตระกูลชัวซะ แล้วจึงค่อยคิดหาหนทางกลับมาในภายหลัง ขอเพียงแค่เล่ากีมีฐานอำนาจเป็นของตนเอง นั่นคือสิ่งสำคัญอันดับแรก